สวัสดีจ้า Rattana คนสกลจ้า Rattana กับสิมาอบไก่ Rattana ล้างแล้วล้างทำความสะอาดแล้วจ้ะ Rattana กะแผ่จ้ะแผ่ไก่ให้มัน เคิกหนึ่งเลยจ้ะแล้วก็น่าเสียมาอบจ้ะ Rattana ก็ใส่ถุงมือก่อนจ้ะ นี่จ้ะเครื่องปรุงน้ำเครื่องปรุงด้วย แล้วก็ทา ไก่จ้ะ ทาไก่จ้ะ
Is the food done? That chicken looks good.
Chicken chicken ลูกสาว บอกภาษาอังกฤษพุ่นเด้ บอกภาษาอังกฤษพุ่นเด้ลูกสาว Rattana กันเลย แล้วก็ เฮ็ดให้มัน ทั่วไปจะให้มันเข้าๆกัน มันเข้า นี่จ้ะนี่ เห็นมาจ้านี่ละจ้ะ เผ็ดนิดหน่อย Inte mycket lite เพราะว่าลูกๆก็ บ่ค่อยกินเผ็ดหลายนั่นจ้ะเขาก็ใส่บ่ต้องเผ็ดมากจ้ะ นี่จ้าไก่ ไก่ไก่ไก่ นี่ หน้ากะ ท่ายมัน เข้าเครื่องจ้ะ ท่ายมันเข้าเครื่องจ้ะอบ ท่ายมันเข้าเครื่องเลย ประหยัดกระเทียมใส่ จ้ะ นี่จ้า แล้วน่าก็เสร็จมือก่อนจ้ะ ผ่าเสร็จมือกันค่ะ นี่จ้ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ น่าก็สิเอาเข้า เตาอบเลยจ้ะ เอาเข้าเตาอบเลยจ้า เอาเตาอบแล้วก็ปิดค่ะเข้าเตาอบแล้วก็ปิดแล้วจ้า ตอนนี้ก็ กันล่อจ้ะ ล่อสักพักก่อนจ้ะ ล่อละ Rattana กะทอดมี ไข่เจียวค่ะ Rattana กำลัง กราสิหนึ่งข้าวเหนียวน้ำจ้ะหนึ่งข้าวเหนียว Rattana หนึ่งข้าวเหนียวน้ำจ้า ไข่ Rattana ก็ได้ น่าสิหนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะจ้าหนึ่งข้าวเหนียวด้วยค่ะมีไข่ Rattana กัน ทางนั้นก็ปิดฟูลีจ้ะ ฟูลีมาห่อไว้ไข่เจียวจ้ะ เอามาห่อเก็บไว้ให้มันอุ่นจ้ะให้มันร้อนให้มันอุ่นจ้ะยามเฮากินมันก็สิอุ่นอยู่มันบ่เย็นจ้า เก็บไว้จ้า จ้าแล้วนะก็มีปลากระป๋อง ปลากระป๋องให้ลูกสาวน้ำจ้ะปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋องแล้วก็ หนึ่งข้าวเหนียวจ้ะนี่ข้าวเหนียว หนึ่งข้าวเหนียวขาดว่าได้ละจ้าอยู่นี่กินข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวเจ้าจ้ะกิน นี่เลยเด้อข้าวเหนียว นะคะ เราจะตำน้ำพริก เราจะตำน้ำพริกจ้าจักหน่อยจ้า ตอนนั้นก็ใส่กระเทียมกีบหนึ่งจ้ะ ใส่กระเทียมกีบหนึ่งแล้วก็เอาบักพริกใส่จัก สอง สามสี่ ห้าตำโลดทอดได้ก็ตำหมดจ้ะ นี่โคกหินแบกมาแต่เมืองไทยผมด้วยจ้ะสามี Rattana ซื้อมาให้ แบกแต่มาแต่เมืองไทย เอาขึ้นเครื่อง กระเด็น พริกกระเด็นกระดอนจ้ะ เสียงดัง เสียงดัง ตำ สิจ้ำกับข้าวเหนียวจ้ะ ใส่ปลาแดกจักเนื้อปลาแดกใส่จักโตเนาะทามี่กันเลย บองปลาแดกตำเปะเปะเนาะพี่น้องคือสิแซ่บเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่จ้าไก่อบก็เสร็จแล้วจ้านี่ แล้วก็หน้าก็สิมาอัน หั่นเป็นละชิ้นละชิ้นนะจ้า ลูกๆก็สิได้กิน เนี่ย น่องใหญ่ๆ <laughs> น่องใหญ่ๆเลยจ้า แล้วก็หน้าก็หั่นก่อนจ้ะ ลูกๆหิวแล้วลูกๆวะ หุ่งกะลี่เพิ่นวะ มันก็หมุนเนาะจ้ะ หั่นแล้วให้ลูกมาตัก ตักเอา มันก็บ่ได้หั่นยากนะจ้ะ ไว้ให้ลูกมาตักเอาตักเอาไปกินจ้ะ ต้อง เพราะว่าบาง ลูกสาวเพิ่นหั่นบ่ได้จ้ะเพิ่น ยังน้อยอยู่ แม่ก็เลยมาแบ่ง หั่นให้จ้ะ ให้ได้กินทุกคนจ้ะ บ่แม่นว่าทำไมหนูไม่ได้ชิ้นใหญ่ทำไมไม่ มันไม่เท่ากันก็สิว่าอีก ก็ต้องแบ่งให้ลูกนะ แบ่งให้ลูกๆจ้า น้าว่าสิตักใส่โถนี่ละจ้ะตักใส่แล้วน้าก็สิตักใส่โถนี่ละจ้ะ ตักใส่โถจ้า ใส่โถเลย กูกันก้อยสิ ตักยื้อถึงจ้ะ ดูสวยงามอีก นะจ้ะ <laughs> แม่กระทึ่ง มันกระทึ่งนะลูก แม่กันนะ อันนี้น้ำจ้ะน้ำนัวๆมันเขาก็ราดลง เฮียเลยจีจ้ะ เฮียเลยเนาะ น้าก็เก็บ นี่จ้าหน้าตาก็สิเป็นจังซี่ละจ้ะ น่ากินบ่จ้านี่แหละ เสร็จแล้วค่ะนี่แหละ
Kyckling.
เสร็จแล้วค่ะ แล้วน่าก็เอาฟูลี เอาฟอยล์นะจ้ะปิดไว้ให้มันอุ่นๆเด้อจ้า แล้วก็น่าก็เอาฟอยล์จ้ะ ฟอยล์ ปิดไว้ เสร็จแล้วจ้า รอสามีกับลูกสาวมาตาอัน เล่นดนตรีก่อนจ้าลูกสาวไปเล่นฟิวจ้าไป เล่นสีซ้อจ้าเดี๋ยวมาก็รอกินพร้อมกันจ้าข้าวเหนียวยังอีกประมาณ5 นาทีนะจ้า กันแล้วแล้วน่ากับปิดอุ้งนั้นก่อนจ้า กันแล้วจ้า เสร็จแล้วทุกอย่างค่ะกับข้าว Rattana จ้า กับ Rattana กับเสร็จทุกอย่างแล้วจ้า นี่จ้านี่ก็เสร็จทุกอย่างแล้วจ้า ไก่อบ ไข่เจียว แล้วก็มีปลากระป๋องแล้วก็มีพริกจ้ะกินตำพริกแบบกินกับ ข้าวเหนียวจ้า รอข้าวเหนียวอีก5 นาทีก็เสร็จจ้าข้าวเหนียวจ้า นี่จ้าก็เสร็จแล้วจ้าข้าวเหนียวก็เสร็จแล้ววันนี้ลูกๆก็สิกินเลยได้อจ้า ลูกๆก็สิมาตักกินเลย ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana ข้อสกลด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะ